ค่ะสวัสดีพี่น้องชาวไทยชาวลาวเราชาวต่างประเทศเนาะค่ะมื้อนี้หนูดีก็สิมีสิ่งดีๆมาฝากอีกล่ะค่ะหนูดีก็สิเว้าถึงการดื่มน้ำเนาะค่ะเออมื้อนี้หนูดีมีสูตรคำนวณดื่มน้ำมาเว้าสู่ฟังค่ะเออเฮามาเข้าเนื้อเรื่องเลยเนาะค่ะเนาะเออมื้อนี้หนูดีก็สิมาเว้าเรื่องน้ำล่ะต่อค่ะเออเพราะว่าหนูอ่าหนูดีมีสูตรคำนวณอ่าน้ำอ่าที่เหมาะสมอ่าสำหรับร่างกายของแต่ละคนเนาะค่ะเนาะเออเพราะว่าคนเรานี่ก็มีร่างกายบ่เท่ากันแม่นบ่คะก็ต้องน้ำต้องการน้ำบ่เท่ากันค่ะเออบางคนก็สูงบางคนก็หาน้ำหนักก็ก็บ่เท่ากันเนาะค่ะเออแล้วก็มีร่างกายนี่ก็บ่เท่ากันพร้อมค่ะแล้วปริมาณที่ต้องการน้ำก็ต้องแตกต่างกันมื้อนี้หนูดีก็ได้ได้ข้อมูลเกี่ยวกับสูตรค่ะสูตรคำนวณน้ำเอ่อที่เราสิดื่มอ่าให้เพียงพอแต่ละมื้อค่ะของแต่ละคนเนาะค่ะเนาะเออก็เฮามาเบิ่งกันเลยค่ะสูตรนี้เออก็คือขึ้นเนาะค่ะน้ำหนักตั้งแล้วก็คูณด้วย สองจุดสอง แล้วก็คูณด้วย สามสิบ ค่ะหารด้วย สอง ค่ะและหน่วยที่ออกมาออกหน่วยที่ได้ออกมานั่นก็สิเป็นอ่ามิลลิลิตรเนาะค่ะเนาะอืมอ่ายกตัวอย่างอย่างหนูดีนี่หนูดีน้ำหนักหกสิบกิโลแม่นบ่คะแล้วหนูดีก็สิเอาน้ำหนักตัวของหนูดีเนี่ยหาอ่าคูณด้วย สองจุดสอง แล้วก็คูณด้วย สามสิบ ค่ะหารด้วย สอง เนาะค่ะเนาะเออหารด้วยสองอ่าหน่วยที่ได้ออกมาก็เป็นอ่ามิลลิลิตรเนาะค่ะก็คือหนูดีก็ต้องดื่มน้ำ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ มิลลิลิตรค่ะต่อมื้อก็ประมาณแปดเอ่อประมาณสิบแก้วค่ะเออต่อมื้อเออหนูดีก็คิดว่าอันนี้ก็เป็นสูตรที่ที่ดีก็คือเราคำนวณแล้วก็คือเราบ่ต้องมากะว่าเราต้องดื่มน้ำแปดแก้วบางคนก็ดื่มน้ำแปดแก้วก็มากเกินไปบางคนดื่มน้ำแปดแก้วก็น้อยเกินไปจั่งซี้ค่ะอย่างหนูดีนี่ถ้าดื่มน้ำแปดแก้วก็น้อยแม่นบ่คะที่จริงหนูดีต้องได้ดื่มน้ำถึงสิบแก้วค่ะอืมต่อมื้อมันถึงสิเพียงพอค่ะ บ่ว่าอิหยังเนาะค่ะเนาะ เออ เฮ็ดมากจนเกินไป กินมากจนเกินไป หรือดื่มมากจนเกินไป มันก็ส่งผลเสียเนาะค่ะ อ่า ต่อร่างกาย เออ ถ้าเราดื่มน้ำมากจนเกินไปนี่เนาะค่ะเนาะ มันก็ส่งผลเสียคือกัน ก็คือ อ่า น้ำ อ่า เป็นพิษ เพิ่นว่า เพิ่นเอิ้นว่าน้ำเป็นพิษเนาะค่ะเนาะ ถ้าคนเราดื่มน้ำมากจนเกินไปเนาะค่ะเนาะ ก็ระวังก็คืออาจสิเกิด เอ่อ อาจสิทำให้ อ่า เกิดภาวะน้ำเป็นพิษแม่นบ่คะ ได้ เออ ซึ่งสิทำให้ เอ่อ ว่าให้เกลือ เกลือโซเดียมเนี่ยค่ะ เอ่อ ซึ่งสิทำให้เกลือโซเดียมเนี่ยลด อ่า ในเลือดนี่ลดลงค่ะ กว่าปกติค่ะ แล้วก็ยังส่งผลเนาะค่ะเนาะ ส่งผลให้ เอ่อ น้ำคั่งในส่วน อ่า ในร่างกายของเราค่ะ คือมันบ่สามารถสิขับออก อ่า ไปได้เบิดนะค่ะ ถ้าเราดื่มน้ำมากจนเกินไป อืม อันนี้ก็เป็น ก็คือข้อเสียเนาะค่ะเนาะ เออ ของ อ่า การดื่มน้ำค่ะ เออ แต่ว่าคนเราก็ปฏิเสธบ่ได้เนาะค่ะเนาะ เออ เพราะว่าร่างกายต้องการน้ำ เราก็ต้องกะ ต้องดื่มน้ำให้เพียงพอแต่ละมื้อเนาะค่ะ เออ น้ำซึ่งเป็นปัจจัย เอ่อ ดำรงชีวิตอยู่เนาะค่ะเนาะ ถ้าเราขาดน้ำก็ส่ำว่าเราสูญเสีย อ่า อ่า สิ่งสำคัญในร่างกายไปเนาะค่ะ อืม เออ หนูดีก็มีข้อมูล อ่า เกี่ยวกับสูตรนี่ล่ะค่ะ มาฝาก อืม มาเว้าสู่ฟังค่ะ ถ้าหากผู้ใดรักสุภาพก็ลองคำนวณเบิ่งเด้อค่ะเด้อ เอาน้ำหนักตัวตั้ง เออ แล้วก็คูณด้วย สองจุดสอง ค่ะ แล้วก็ตามด้วยห้า สามสิบ แล้วก็หารด้วยเท่าใดคะ หารด้วยสองค่ะ ก็สิได้ออกมา อ่า ก็สิได้หน่วย อ่า ปริมาณ เอ่อ น้ำที่เราต้องการดื่มล่ะค่ะ อืม ก็ลองเบิ่งค่ะ เออ คิดว่า เพราะว่ามันก็เป็นสิ่งที่สำคัญต่อชีวิตเนาะค่ะเนาะ เออ เออ หนูดีก็ เออ คิดว่ามีประโยชน์ก็ขอให้กดติดตามแหน่เด้อค่ะเด้อ เออ กดติดตามสั่นกระดิ่งให้นำค่ะ เออ เออ เพราะว่าเทปหน้าหนูดีก็สิมาเว้าข้อมูลดีๆสู่ฟังค่ะ หนูสิ หนูดีสิมาเว้าเกี่ยวกับ อ่า การดื่มน้ำมากจนเกินไป มันมี อ่า เราควรสิสังเกตจั่งใดเนาะค่ะเนาะ เออ อ่า ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงค่ะ เออ ฮักทุกคนเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณ ขอบคุณนะรักนะ ขอบคุณ ขอบคุณนะรักนะ ขอบคุณนะรัก สุขภาพก็ต้องลงมือเฮ็ด ไปละค่ะ พ้อกันเทปหน้าเด้อค่ะเด้อ บ๊ายบาย